ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีต้อนรับ มือใหม่ที่อยากจะ เลี้ยงวัวจริงๆครับ ก็อยากจะให้ อ่าให้ความรู้ ทางด้านการที่เรามีครับ จะเป็นวัวต้นน้ำหรือว่าเป็นวัวกลางน้ำอะไรนะครับ เรามีความรู้ก็เราก็สามารถที่จะแบ่งปันความรู้กันได้ครับ แต่ข้ออย่างเดียวนะครับ ผมว่า ให้ลองศึกษาแบบจริงๆจังๆแล้วก็หาข้อมูลให้มันชัวร์ก่อนครับ ก่อนที่จะลง ลงมือลงทุนลงแรงนะครับไม่งั้นเราจะเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน แล้วก็เสียใจตามมาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ผมคีเนยนะครับ ศรีตา ชาแนลนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาพี่น้องทุกคนนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู วัวต้นน้ำ หรือว่าต้นทางแห่งความสำเร็จ ในการเลี้ยงวัวนะครับ ก็ มันจะเป็นแบบไหนก็เดี๋ยวเราไปฟังไปพร้อมๆกันเนาะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ต้องศรีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูคลิปไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ อ่า ลองพูดกับพี่น้องอย่างนี้ก่อนนะครับ วัวต้นน้ำครับ ถ้าเราจะเลี้ยงให้ประสบความสำเร็จก็คือนะครับ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปก็คือต้องมีวัวต้นน้ำ แม่วัวที่ดีครับ อย่างน้อย สิบสอง แม่ถึง สิบห้า แม่นะครับ เพื่ออะไรใช่ไหมครับ เพื่อเรานะครับ จะมีการกระบวนการการจัดการค่าใช้จ่ายอย่างถูกต้องครับ ระบบการหมุนเวียน อ่า การขายออกครับ เราจะหมุนเวียนได้ทั้งปีนะครับ การใช้จ่ายเราจะไม่ขัดสนนะครับ แล้วเรา จะทำเงินออกมาได้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ เราต้องคำนึงถึง อ่า ค่าใช้จ่ายเป็นอย่างหลักนะครับ แล้วก็ รายได้เป็น อ่า เป็นสิ่งที่ตามมานะครับ แล้วเราจะเลี้ยงแบบไหนให้สำเร็จนะใช่ไหมครับ ครับวัวต้นน้ำนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นครับของการเลี้ยงวัว ไม่ว่าจะเป็นวัวปลายน้ำวัวกลางน้ำครับ วัวปลายน้ำกับกลางน้ำมันก็ต้อง มีวัว ต้นน้ำมาก่อนถูกไหมครับ ถ้าเราไม่มีวัวต้นน้ำมันก็ไม่สามารถที่จะมีวัวปลายน้ำกับกลางน้ำได้ครับ ครับวัวต้นน้ำครับที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือการเลี้ยงวัวแบบ ประหยัดค่าใช้จ่ายอย่าง ในระยะยาวก็ได้ครับ ก็คือนะครับ เรามีอย่างน้อยเรามีสิบห้าแม่นะครับ เราก็ปล่อยเลี้ยงปล่อยเลี้ยงไปเลยปล่อยเลี้ยงตามให้กินหญ้าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเรา ก็อาจจะไปเสริมนิดๆหน่อยๆนะครับการดูแลแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ของเราให้อุดมสมบูรณ์ครับมันก็จะทำ อ่า ประโยชน์และกำไรของเรา ให้ได้ตลอดทั้งปีครับถ้าเราดูแลไม่ดีอันนี้ก็ มัน มันก็ยังกับมัวไม่สมบูรณ์ครับเป็นสัตว์ยากผสมติดยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือวันนี้นะครับที่ผมจะมาพูดหลักๆเลยก็คือ มัน คือความสำเร็จนะครับแห่งการเลี้ยงวัวก็คือ วัวต้นน้ำครับมันเป็นจุดเริ่มต้นครับ เราจะทำไงให้มันจบภายในวัวต้นน้ำนะครับ ก็คือนะครับ เราเลี้ยง เลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ อ่าเราเลี้ยงวัวต้นน้ำใช่ไหมเราเอาลูกปุ๊บ เอาลูก อ่าเป็นเพศผู้ครับอ่าสมมติเพศผู้ แล้วเราก็จะยังกับเราต้องใช้ได้อะไรแล้วก็ แบ่งสายออกบ้างนะครับ อ่าเป็นเพศเมียเราก็สะสมนะครับสะสมให้เพิ่มมาอีกให้เพิ่มมาอีกให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่ออ่าในรุ่นต่อไปเราจะมีวัวที่จำนวนมากขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ผมก็ยังจะแนะนำมือใหม่อยู่ดีนะครับว่าให้เริ่มเลี้ยงจากวัวต้นน้ำก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็น จุดเริ่มต้นและมันเป็นจุดที่ ให้ความสำเร็จกับมือใหม่ และหลายท่านได้ ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ เป็นวัวต้นน้ำนะครับ บางท่านอยากจะเลี้ยงวัวขุน อยากจะเลี้ยงวัวปลายน้ำวัวกลางน้ำครับผมก็ยัง ไม่อยากจะแนะนำให้เลี้ยงนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็นจุดคือปลายเขาเรียกก็มันเป็นปลายทางแล้วครับ คือปลายทางเนี้ยถ้าเราเกิดปัญหา ขาดทุน เราจะมี อ่าเราอาจจะมีปัญหา ก็คือท้อแท้แหละท้อแท้ ไม่อยากเลี้ยงแล้วอยากจะเลิกเลี้ยง เพราะว่ามันขาดทุนเยอะขาดทุนเรามันโดนโดนเยอะอะไรเงี้ยครับต้นหมูต้นน้ำนะครับไม่ต้องกลัวขาดทุนนะครับ เราใจเย็นๆเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววัวต้นน้ำเนี่ยจะเลี้ยงเราเองในช่วงเวลาสองปีไปแล้วหรือว่าสามปีไปแล้วนะครับให้อดทนนะครับ ทำไมผมถึงแนะนำให้เลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ วัวต้นน้ำนะครับมันคือจุดเริ่มต้นก็จริงนะอ่ะ คิดตามผมนะจุดเริ่มต้นก็จริงนะแต่เราอะก็สามารถทำให้มันเป็น เป็นวัวปลายน้ำวัวกลางน้ำได้ใช่ไหมครับอย่างกับคลิปที่ผมเคย ลงให้พี่น้องได้ดูครับผมสามารถนำวัวต้นน้ำของผมเองเนี่ย เอามาอ่ะเป็นวัวกลางน้ำแล้วก็วัวปลายน้ำเองได้นะครับ เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องวัวปลายน้ำกลางน้ำเลยครับ ผมว่าเราดูแลวัวต้นน้ำของเราเนี่ยให้อุดมสมบูรณ์แล้วก็ ให้ อ่าอย่างกับ แม่พันธุ์ให้เรา ให้ผสมติดง่ายดูแลให้มันมดลูกอะไรครับต้องคอยเช็คให้มันอุดมสมบูรณ์ไว้เสมอนะครับ เพราะว่าถ้าเราเกิดปัญหาการเสียไปแล้วนะครับมันจะนำเอาคืนมายากครับเพราะว่างัวที่ เกิดอาการซีดหรือว่าอาการเป็นมั่นอะไรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะนำคืนมานะ ถ้ามันจะนำคืนมาได้ก็ยากพอสมควรนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำมือใหม่อยู่ดีนะครับให้เลี้ยงวัวต้นน้ำก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะ อยากเลี้ยงวัวพุ่นอยากเลี้ยงวัวปลายน้ำนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราก็เก็บนะครับเก็บประสบการณ์เก็บเงินเก็บวัวไว้ พอเรามีทุนนะครับเราค่อยลงมือลงทุนลงแรงกับวัวปลายน้ำหรือกลางน้ำก็ได้ครับ ก็เป็นวัวต้นน้ำไปก่อนเนาะสองถึงสามปีนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ อ่าเอาเงินไปลงทุนสิ่งที่มันยัง ประเมินค่าแบบว่าจะมีกำไรในนี้ได้หรือเปล่าครับ ก็อยากจะให้เลี้ยงวัวต้นน้ำไปก่อน วัวต้นน้ำมัน ไม่มีทางขาดทุนครับ เชื่อผมนะครับไม่มีทางขาดทุนครับ เป็นจุด อ่าจุด แรกแล้วก็เป็นจุดความสำเร็จได้เชื่อผมครับมือใหม่ ก็ถ้า อยากจะเข้ามาศึกษาหรือว่าอยากจะเข้ามาใน ฟาร์มนะครับก็ทัก ทักมาตามลิงก์ใต้เพจ เอ้ยใต้คลิปครับขออภัยครับใต้คลิปได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเพจทางเพจหรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าเบอร์โทรอะไรก็ได้ครับ ก็ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีต้อนรับ มือใหม่ที่อยากจะ เลี้ยงวัวจริงๆครับ ก็อยากจะให้ อ่าให้ความรู้ ทางด้านการที่เรามีครับจะเป็นวัวต้นน้ำหรือว่าเป็นวัวกลางน้ำอะไรนะครับ เรามีความรู้ก็เราก็สามารถที่จะแบ่งปันความรู้กันได้ครับ แค่ข้ออย่างเดียวนะครับ ผมว่า ให้ลองศึกษาแบบจริงๆจังๆแล้วก็หาข้อมูลให้มันชัวร์ก่อนครับก่อนที่จะลง ลงมือลงทุนลงแรงนะครับไม่งั้นเราจะเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน แล้วก็เสียใจตามมาครับ ก็วันนี้นะครับผมจินวัฒน์ศรีตานะครับ ก็ขอฝาก ช่องเล็กๆด้วยไว้ในอกไว้ในใจของพี่น้อง มือใหม่หลายๆท่านนะครับก็ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ขอให้กด subscribe ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้นะครับได้ทำคลิป เปิดเผยกับมือใหม่หลายๆท่านต่อไปครับถ้าชื่นชอบก็แชร์ไปให้เพื่อนแชร์ไปให้ลูกหลานอะไรที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวก็ได้ครับ นี่ฮะมันเป็น ข้อคิดเล็กๆให้กับ บางท่านได้นะครับก็ วันนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ ก็ถ้า มีปัญหามีอะไรคาใจก็ทักมาในเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ แต่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับก็ขออภัยด้วยครับเดี๋ยวจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณครับ